อ่ะและเสร็จแล้วครับด้วยความที่เมื่อกี้พี่พาพูดว่าในพื้นที่หมู่3
ค่ะ
คือ มีประเด็นหนึ่งที่พี่น้องบางปูยั่งยืนถามกันมาเหลือเกินเรื่องของสะพานข้ามคลอง
ค่ะ
เรียกว่าสะพานซอยตากบเนี่ย
ใช่ค่ะ สะพานข้ามคลองเนี่ยมีมานานละ
ครับ
ปัญหาตอนนี้ก็คืออย่างแรกเลยคือสูง แล้วก็ไม่มีทางสำหรับคนเดิน
สูงและแคบ
สูงและแคบแล้วมอเตอร์ไซค์อีกไหนจะรถไหนจะมอเตอร์ไซค์อีก
อือฮึ
เวลาแบบว่ามันสูงเนี่ยเวลาเราขึ้นมันก็ลำบากนะสำหรับคน
อืม
ที่แบบ
ใช่ และยิ่งถ้าใครที่ขับเกียร์กระปุก
เกียร์นั่นเนี่ยลำบากมาก <laughs> มันจะถอยลงมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยากจะได้สะพานใหม่
อ่าฮะ อ่าฮะ
ที่ซึ่งเป็นสะพาน6 เมตรแล้วก็มีทางข้างๆไว้สำหรับเดินทางเท้าก็ปลอดภัยในการสัญจรไปมา
อ๋อ อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ไหมอ่ะก็ไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องขึ้นเลน
ใช่ ถูกปกติ
แต่ว่ามันก็จะกว้างขึ้นไง
ด้วยความที่หมู่สามนี่ประชากรทั้งประชากร
ค่ะ แฝง
แฝงและประชากรหลัก
ใช่
มีอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก
ใช่
เช้าเช้านี่บอกได้เลยว่า
อือฮึ แออัด
หูช้างนี่
หลุดแบบพับไปเลยอ่ะพับไปเลย
<laughs> ก็เลยเป็นที่มาของการไปเข้าชื่อ ในการที่จะ
ไม่เข้าชื่อมันเป็นแบบนี้คือสะพานเนี่ย
อืมอืมอืม
ตอนแรกเนี่ยเรามีความต้องการที่เราอยากจะได้สะพานแบบว่าปกติมันสูงใช่ไหมเราก็อยากจะได้ราบๆแต่ทีนี้พอเราทำแบบไปกรมชลเขาบอกว่า
อืม อ๋อ อ่าฮะ ไม่โอเค
ไม่โอเคเราจะต้องสูงจากระดับน้ำทะเลนู่นนี่นั่น
ไม่ได้
จะได้แบบเดิมอีกก็ไม่เอาไงเพราะว่าแบบเดิมเราจะเอาไปทำไมอ่ะถูกปะมันก็ไม่ตอบโจทย์เราไม่ตอบโจทย์ชาวบ้านซึ่งเขาไม่ได้อยากได้แบบนั้น
อ่าฮะ อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า อ่า
มันก็เลยเป็นที่มาของการไปเข้าชื่อ
อ่าฮะ
เพื่อที่จะส่งรายชื่อเนี่ยว่าเราไม่เห็นด้วยกับการสร้างสะพานซึ่งคุณจะเทศบาลจะสร้างให้คุณใหม่แต่ว่ามันเป็นแบบเดิมอีก
อืมอืมอืม
เราอยากได้แบบลาดเหมือนยูซ่าเหมือนยูซ่าเหมือนโครงการ4แบบเนี้ยเราอยากได้แบบนั้น
เมืองอ่าอ่าอ่าใช่ใช่ อ่าอ๋อ อ่า
ก็เป็นที่มาในการเข้าชื่อเพื่อไปร้องเรียน
แล้วได้แล้วเป็นไงสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ ตอนนี้ก็คือ ได้เรียบร้อย
ยอม
ได้แบบยอมให้เป็นแบบทำเหมือนแบบตรงนั้นเห็นปะพลังประชาชน
อืมอืม อ่า
<laughs> สามารถทีนี้ปัญหาตอนนี้ที่มันยังช้าอยู่เพราะว่าติดแนวประปา
อ่าฮะ ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับ แบบเกี่ยวกับอะไรละแบบนี่คือผ่านหมดละเกี่ยวกับ
อืม อืม
แนวประปาซึ่งมันต้องใช้ระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่ง
อ๋อ อืมอืมอืม
ในการที่เราจะต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วในหนึ่งถนนเนี่ยมันไม่ได้มีผู้ดูแลเพียงเทศบาลอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่เราต้องไปขออนุญาตด้วย
มีทั้งประปา มีทั้งไฟฟ้า มีทั้ง่อะไรอีกอ่ะ
ใช มันอาจจะล่าช้าเนาะก็อยากจะให้แบบภายในปีนี้แหละน่าจะเห็น
ใช่ใช่ใช่ เห็นเนื้อเห็นหนัง
แล้วว่ามันมีอะไร
อืม
ชัดเจนขึ้น
แล้วก็มาทำความเข้าใจพูดคุยกับพี่น้องในชุมชนทั้งแถบอีกว่า
ใช่ ใช่
เราอาจจะต้องมีการปรับแนวหน่อยให้จากที่วันนี้แคบอยู่อาจจะต้องกระเถิบให้มันขยาย
เบี่ยง อือฮึ อือฮึ
จะได้รถสะดวกขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ